สวัสดีครับน้องๆ จากติวเตอร์พี่เบนซ์นะครับ ครับ ข้อนี้ก็เป็นคำถามจากน้องๆทางบ้านอีกเช่นกันนะครับ ก็ข้อนี้น้องๆบางคนก็อาจจะงงนะครับว่าอยู่ๆก็มาปุ๊บให้หามันคืออะไรเนี่ย จริงๆถ้าเรามองให้ดีเนี่ยนะครับ มันก็คือเป็นการทำจัดรูปกำลังสองสมบูรณ์กับกำลังสามสมบูรณ์นั่นเองครับ เรามาเริ่มกันเลย ก่อนอื่นต้องต้องมีความรู้เกี่ยวกับเรื่องอะไร ก็ต้องมีความรู้เรื่องเกี่ยวกับเรื่องของกำลังสองสมบูรณ์ น้องๆจำได้ไหมครับ จะขอทบทวนให้ก็คือจะมีสูตรคือหน้านะครับบวกหลังทั้งหมดกำลังสองเท่ากับอะไร หน้ากำลังสองบวกสองหน้าหลังบวกด้วยหลังกำลังสองจำได้ไหมครับ และกำลังสามสมบูรณ์ล่ะ หน้าบวกหลังทั้งหมดยกกำลังสามมันจะเท่ากับหน้ากำลังสามบวกสามหน้ากำลังสองหลังบวกสามหน้าหลังกำลังสองแล้วก็บวกด้วยหลังกำลังสามเนี่ยถ้าน้องๆเข้าใจตรงนี้แล้ว หลักการต่อไปข้อนี้น้องก็แค่จัดรูปให้มันเป็นรูปแบบนี้เท่านั้นเองนะครับ บางคนงงว่าเอ้ยทำไมมันเป็นก้อนอย่างนี้ มันจะมีหน้าตาเป็นยังไง แก้ปัญหายังไงเนี่ย ค่อยๆทำไปครับ ไม่ยากไม่ยาก เราก็ลองมาจัดรูปครับ ไอ้ตัวเนี้ยจะได้เป็นอะไรครับ เราก็มาดูก่อนว่าถ้าเราใช้กำลังสองสมบูรณ์เนาะ ไอ้ตัวเนี้ยมันก็คือตั้งโจทย์ก่อนหกบวกสองรูทห้าส่วนด้วยรูทสิบหกบวกแปดรูทห้าตัวนี้รากที่สาม ตัวนี้เราก็ลองมาทำดูมันคืออะไรครับ ถ้าน้องนึกไม่ออกน้องๆก็ลองมากระจายตัวนี้ดูว่ามันก็คือให้น้องๆดูตัวท้ายเนี่ย ถ้ามันเป็นรูทรูทห้ามันต้องเป็นอะไร มันน่าสันนิษฐานไว้ก่อนเลยครับว่ามันจะต้องเป็นเลขห้าแน่นอนแหละ เลขห้าคูณกับอะไรครับหนึ่งไงห้าคูณกับหนึ่งได้ห้าและห้าบวกกับหนึ่งได้หกตัวนี้ เพราะฉะนั้นเวลาเราเขียนเนี่ยมันก็จะเป็นรูปนี้ครับ ก็จะกลายเป็นรูทห้าบวกหนึ่งทั้งหมดยกกำลังสองอ่ะทางน้องน้องก็ลองแจกแจงดูก็ได้ครับ แจกแจงตามสูตรนี้เนาะ มันจะกลายเป็นอะไรครับ มันก็จะกลายเป็น มันจะกลายเป็นหน้ากำลังสองใช่ไหมไอ้ตัวนี้ก็จะกลายเป็นอะไรครับ ก็กลายเป็นห้าบวกสองหน้าก็คือรูทห้ากับรูทสองหลัง แล้วก็บวกด้วยหลังกำลังสองถูกไหมครับ สังเกตว่ามันก็คือกลายเป็นอะไรหกบวกด้วยสองรูทห้านั่นเอง ตัวเดียวกันไหม ตัวเดียวกันครับ เพราะฉะนั้นเราจึงสามารถแจกไอ้แปลงกลับจากรูปตัวแรก ที่มันเป็นตัวนี้เห็นไหมครับ รูปตัวแรกก็คือตัวนี้นะครับ ให้มากลายเป็นตัวนี้นั่นเอง เห็นไหม ทีนี้อันต่อมานะครับ เราก็แปลงจากกำลังสามนั่นแหละครับ กำลังสามของเราอ่ะ มันก็คืออะไรครับ ถ้าเรามาเขียนใหม่ เราก็ยังไม่รู้ไงว่าจริงๆแล้วมันคือตัวอะไรนะ ก็ลองมาเขียนดูก่อนว่ามันคือหน้าบวกหลังทั้งหมดยกกำลังสาม เราจะแปลงกลับให้มันเป็นตัวเนี้ยคืออะไรอ่ะ หน้ากำลังสามบวกสามหน้ากำลังสองหลัง บวกด้วยสามหน้าหลังกำลังสองบวกด้วยหลังกำลังสามเนี่ย เราก็มาสันนิษฐานก่อน ตัวที่โจทย์เขาให้มาเนี่ย มันคืออะไร ถูกไหม เราก็มาดูว่ามันคือ สิบหก กับ ห้า สันนิษฐานไว้ก่อน พี่สันนิษฐานไว้ก่อนเลยว่าตัวหนึ่งเนี่ยมันต้องเป็น ห้า แน่นอน แล้วก็อีกตัวหนึ่งสันนิษฐานเหมือนเดิมเลย ให้มันเป็น หนึ่ง เพื่อมันจะได้ตัดกันได้ อ่ะ สมมุติว่าเป็นตัวนี้ ก็ใส่ไปเลย ถูกไหม ถ้าเป็นรูทห้าก็เป็นกำลังสาม ถูกไหม มันก็จะกลายเป็นอะไร สมมุตินะ พี่สมมุติว่ามันเป็นรูทห้าบวกหนึ่งทั้งหมดกำลังสาม มันก็จะกลายเป็นรูทห้ายกกำลังสามได้เป็นอะไร ก็เป็นรูทห้าตัวนี้ทั้งหมดยกกำลังสามบวกด้วยสาม ตัวหน้าก็คือรูทห้าตัวนี้ยกกำลังสอง หลังก็คือหนึ่ง บวกด้วยสาม ตัวหน้าก็คือรูทห้า ตัวนี้หลังกำลังสองก็คือหนึ่ง แล้วก็บวกด้วยตัวหลังกำลังสาม นี่ พอน้องๆจัดรูปกันใหม่ มันก็จะกลายเป็นอะไรครับ ห้ารูทห้าบวกด้วย ก็กลายเป็นอะไร รูทห้ายกกำลังสองก็กลายเป็นห้า ห้าสามเป็นสิบห้า บวกด้วยสามรูทห้าบวกด้วยหนึ่ง เพราะฉะนั้นพอรวมกันเนี่ย มันก็จะกลายเป็นอะไรครับ แปด มันจะกลายเป็นสิบหกก่อนก็ได้ จะได้จัดรูปเหมือนเขาเนาะ สิบหก บวกด้วยแปดรูทห้า นี่ครับ สังเกตว่าเหมือนกันยังครับ นี่ เหมือนกันยัง เหมือนกันแล้ว เพราะนั้นแสดงว่าจริงๆแล้วไอ้ตัวเนี้ยมันคืออะไรครับ มันสามารถแปลงกลับได้ แสดงว่าตัวนี้มันก็จะแปลงกลับไปกลับมาเนาะ มันก็จะแปลงกลับไอ้ตัวนี้นะครับ ในก้อนข้างในนี้นะ มาสู่ฝั่งนี้ มันก็เลยจะกลายเป็นว่า รูทรากที่สามของตัวนี้ถูกไหม ตัวนี้มันเก็บ มันแปลงไปมันก็จะกลายเป็นรากที่สองของห้าบวกหนึ่งทั้งหมดยกกำลังสาม ถูกไหมล่ะ ทีนี้พอได้อย่างนี้แล้วเราก็ดึงมันออกมา ข้างบนมันจะกลายเป็นรูทห้าบวกหนึ่งทั้งหมดยกกำลังสอง ข้างล่าง รากที่สามกับยกกำลังสามมันก็ตัดกันได้พอดีใช่ไหม มันก็เลยจะกลายเป็นรูทห้าบวกหนึ่งนะครับ เพราะฉะนั้นก็ข้างบนเอาข้างล่างไปตัดข้างบนก็จะเหลือแค่รูทห้าบวกหนึ่งนั่นเอง เพราะฉะนั้นคำตอบข้อนี้ก็จะกลายเป็นรูทห้าบวกหนึ่งนั่นเองครับ ก็จบเพียงเท่านี้ครับ ลองทบทวนดูนะครับ เกี่ยวกับสูตรการกระจายนะครับ หน้ากำลังสองบวกสองหน้าหลังบวกหลังกำลังสอง แล้วก็ถ้าเป็นกำลังสามสมบูรณ์ก็หน้ากำลังสามบวกสามหน้ากำลังสองหลังบวกสามหน้าหลังกำลังสองบวกหลังกำลังสาม โอเคนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็คงจบเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ ก็เป็นอันจบแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ พี่ก็ขอฝากเพจพี่ด้วยนะครับ ชอบกดไลค์ ใช่กดแชร์ด้วยครับ ไปแล้วครับ